สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าพอพูดถึงคำว่าออกกำลังกายทีไร มันเหมือนมีแรงกดดันบางอย่างตามมาด้วยทุกทีเลย วันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนความคิดนั้นกันนะครับ มาดูมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ที่จะทำให้การขยับร่างกายกลายเป็นเรื่องของความสุขสำหรับทุกคนจริง ๆ ครับ เรามาลองย้อนนึกถึงความทรงจำวัยเด็กกันสักนิดนึงนะครับ พอได้ยินคำว่าวิชาพละ หรือพละศึกษาเนี่ย ภาพแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวคืออะไรครับ สำหรับหลาย ๆ คนภาพนั้นอาจจะไม่ใช่ความทรงจำที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ ภาพจำของหลายคนก็คือการต้องวิ่งรอบสนามจนหอบแหกๆ การแข่งกีฬาที่เน้นแต่จะเอาชนะ หรือความเครียดตอนที่รู้ว่าจะต้องถูกตัดเกรด ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่มันอาจจะฝังใจเรามาจนโตทำให้เผลอคิดไปว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องที่ไม่ใช่สำหรับเรา แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าผมบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการเคลื่อนไหวร่างกาย มันไม่ใช่แบบนั้นเลย แนวคิดที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มันเริ่มต้นจากประโยคสำคัญประโยคนี้ล่ะครับ ที่จะมาช่วยปลดล็อกเราออกจากความเชื่อเดิมๆที่ว่า วิชาพละมีไว้เพื่อสร้างนักกีฬาเท่านั้น นี่แหละครับ คือการปรับมุมมองครั้งใหญ่เลย จากที่เคยโฟกัสแค่กิจกรรมอย่างการวิ่ง หรือการเล่นกีฬาต่างๆ ตอนนี้เรากำลังจะมองให้ลึกลงไปที่แก่นของมันจริง ๆ นั่นก็คือการสร้างความรักในการขยับร่างกายครับ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนไหวในรูปแบบไหนก็ตาม ขอแค่มีความสุขก็พอ โอเค แล้วถ้าเป้าหมายไม่ใช่การปั้นคนให้เป็นนักกีฬามืออาชีพ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ล่ะ จะบอกว่าคำตอบมันเรียบง่าย แล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับ เป้าหมายแรกสุดเลยก็คือการมีร่างกายที่แข็งแรงครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ความแข็งแรงแบบนักกล้ามนะ แต่เป็นความแข็งแรงที่ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะครับ เช่น ยกของได้สบายๆ เดินขึ้นบันไดแล้วใจไม่สั่น หรือมีแรงเหลือเฟือไปทำกิจกรรมที่เราชอบได้เต็มที่ มันคือการสร้างรากฐานสุขภาพที่มั่นคงให้ตัวเราเองนั่นแหละครับ และเป้าหมายที่ 2 ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ครับ เพราะรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราลองขยับตัวเพิ่มอีกนิด ก้าวข้ามความเหนื่อยอีกหน่อย มันไม่ได้สร้างแค่กล้ามเนื้อนะ แต่มันกำลังฝึกความเข้มแข็งและความอดทนให้กับจิตใจเราไปพร้อม ๆ กันด้วย พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอะแล้วแนวคิดดีๆ แบบนี้เนี่ย มันเหมาะกับใครกันบ้างนะ แน่นอนครับว่ากลุ่มแรกเลยก็คือเด็กๆ การปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเคลื่อนไหว ให้พวกเขาตั้งแต่ยังเล็กเนี่ย ถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่งที่เราจะมอบให้เขาได้เลยนะ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ทุกคนครับ ใครก็ตามที่เคยมีความทรงจำไม่ดีกับการออกกำลังกายมาก่อน ขอบอกเลยว่าไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปนะครับ เราสามารถเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับการเคลื่อนไหวได้เสมอ รวมไปถึงคุณครูทุกท่านเลยครับ ที่เป็นคนสำคัญมากๆ ในการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ และสร้างมุมมองดีๆ เรื่องการขยับร่างกายให้กับนักเรียนรุ่นต่อๆไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครับ ซึ่งเป็นต้นแบบที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ การที่เด็กๆ เห็นเรามีความสุขกับการเคลื่อนไหวเนี่ย เป็นการสอนที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องเอ่ยปากพูดสักคำเลยครับ แต่ถ้าจะให้สรุปรวบตึงทั้งหมดในคำเดียวเลยนะครับคำตอบก็คือ ใครก็ได้ครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ มีสภาพร่างกายแบบไหน แนวคิดนี้เปิดกว้างและเป็นของทุกคนอย่างแท้จริง ดังนั้นทั้งหมดที่เล่ามานี้จึงไม่ใช่แค่การนำเสนอแนวคิดใหม่ๆนะครับ แต่มันคือคำเชิญชวนให้เราทุกคนหันกลับมาเริ่มต้นดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจของตัวเองอีกครั้ง ผ่านการเคลื่อนไหวที่มาจากความสุข เรามาเริ่มต้นไปพร้อม ๆ กันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปค้นหาคำตอบกับตัวเองดูนะคะว่า การขยับร่างกายในแบบฉบับของเราเอง ที่ทำแล้วมีความสุขอย่างแท้จริง หน้าตาของมันเป็นอย่างไรกันนะ